ไอ้ยังหายัง แป้งนัวเอาในอันตำบักหุ่งมาได้ก่อน ทอดไก่ โอ้ยฮอบเด็กวะนี่ บ่ว่ะ อันนี้สิทอดนะทอดกระเทียมทอดกระเทียมหวะ ทอดกระเทียมหวะ หยิบไม่เลยได้ผลนี่ บ่ ยังเท่านี้เนาะบักหุ่งเฮา บ่ได้ยำไว้อีก โอ้เป็นพ่อป่ะนี่ พ่อมือ เฮ็ดยังปอกเด็กสามใบ
เออทำไป
สามใบสามใบ ติเต้ว่ะ
บรรลุสองคนโอ้ย
โอ้ย
เก้าเรือ
ดินกล้วย
หา
มึงไปสำรวจวงหน่อยกัน ยับไปไหนครับยาวอะไรป่ะนี่
จำ
เอาคือบ่เข้าไปหนังวงน้องเขา เอาทางนี้ไอ้น้อยเป็นพ่อวะ
บอ เอามาแน่จะ20,000เบิดเลยดิฮะ นี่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 
บ่เฮาลงทุนให้เจ้าเฮาย่านเจ้าย่านเฮาย่านเจ้าอันนั้นเงินทำบ่หมาน
อ่ะไป สาม
อ้าว
โอ้อยู่เวียงจันทน์ก็ได้
จะเวียงจันทน์เขาใส่เป็นห้องเย็น
อันห้องเย็นมันสำหรับเอาผีคนอื่นมาเข้าเฮือนตัวเอง
แก่ไปละ
เอาของเอาผู้ใดก็ใส่อันห้องเย็นนั่นนะคะแล้วก็เอามาตั้ง